ในประเทศไทยเรานั้นต้องยอมรับเลยว่าเกมมือถือเป็นสิ่งหนึ่งที่คนไทยเราให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ยิ่งกว่าเกมคอมพิวเตอร์เสียอีก ด้วยความที่เกมสามารถเล่นที่ไหนก็ได้ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของคนไทยเราเป็นอย่างมาก แน่นอนนอกจากเกม MOBA บนมือถือแบบ ROV ที่โด่งดังและมีการแข่งขันที่จริงจัง จนได้รับความสนใจ และใครหลายคนก็คิดว่าเกม ROV นั้นเป็นสุดยอดเกมที่คนไทยเล่นมากที่สุด แต่อันที่จริงแล้วยังมีอีกเกมหนึ่งที่มาแรงไม่แพ้กัน และเป็นเหมือนม้ามืด นั่นก็คือเกมแนว Battle Royale ชื่อดัง Free Fire ที่เปิดให้บริการโดย Garena เจ้าของเดียวกันกับเกม ROV และตัวผมเองต้องยอมรับเลยว่ารู้จักเกมนี้น้อยมากๆ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือเมื่อเราได้มองไปในคอนเทนต์บน YouTube หมวดเกม จะเห็นได้ว่าคลิปที่ติดเทรนด์แทบจะเป็น Free Fire ซะส่วนใหญ่ จนอดสงสัยไม่ได้ว่า หรือมันจะมีกลุ่มที่ใหญ่กว่านั้น และอะไรกันเป็นเหตุให้ความร้อนแรงของ Free Fire เป็นเกม Action เอาตัวรอดที่ดังที่สุดในไทยบ้านเราได้ วันนี้เองทาง Bangkok Esports จะพาทุกคนไปทำการวิเคราะห์กันครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหากัน ผมอยากให้ทุกคนลองเปิดใจฟังกันดูก่อน เกี่ยวกับว่าทำไม Free Fire ถึงเป็นเกมที่ดังที่สุดในไทย ทั้งหมดเป็นตัวเลขและพฤติกรรมที่เกิดขึ้นจริง และไม่ได้เป็นการบ่งบอกว่าเกมไหนดีกว่าเกมไหนนะครับ ส่วนเพื่อนๆ มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ สุดท้ายก็เหมือนเดิม หากเพื่อนๆ ชอบคลิปทั้งประวัติ และแนววิเคราะห์วงการเกม Esports แบบนี้ของทาง Bangkok Esports อย่าลืมกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปแบบนี้ของเราก่อนใครนะครับ เกม Free Fire เปิดตัวให้เล่นในหลาย ๆ ภูมิภาคเป็นอย่างมาก และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทยเราที่เข้ามาในช่วงต้นปี 2018 แน่นอนว่าเกม Battle Royale ในช่วงนั้น เป็นแนวเกมที่ผู้คนให้ความสนใจและเล่นกันเป็นจำนวนมาก ต้องย้อนกลับไปก่อนว่าในตอนแรกนั้นเกมแนว Battle Royale ส่วนใหญ่จะยังต้องเล่นใน PC กันอยู่ซะเยอะทำให้ตลาดเกมมือถือแนว Battle Royale ยังไม่มีเกมไหนที่ลงหลักปักฐาน แน่นอนว่ามีหลายผู้พัฒนาที่รู้ดีอยู่แล้ว ว่าตลาดเกมมือถือมีมูลค่าสูงขนาดไหนทำให้ต้องรีบพัฒนาเกมออกมา หรือ port ออกมาจากของเดิมที่มีอยู่แล้ว เพื่อยึดกลุ่มเป้าหมายนี้ให้ได้ หนึ่งในนั้นก็คือ Free Fire ที่มีการพัฒนาเกมออกมาให้ทันในตลาดเกมมือถือ จนสามารถเปิดตัว ซึ่งจุดเด่นที่ใช้มัดใจ และทำให้มีคนเล่นเกมนี้ได้มากนั้น มีหลายอย่างที่โดนใจชาวไทยเป็นอย่างมาก แน่นอนว่าเมื่อมองเข้ามาในประเทศไทยนั้น สิ่งที่สำคัญเป็นอันดับแรก ๆ เลยก็คือ ความเพียบพร้อมในอุปกรณ์การเล่น อย่างมือถือ ซึ่งในประเทศไทยเราเองนั้น จัดว่าบรรดาเกมเมอร์ส่วนใหญ่ ไม่ได้มีทุนในการซื้อมือถือรุ่นใหม่ที่สเปคแรงมาก ทำให้หากเป็นเกมใหม่ๆที่ออกมา และต้องใช้สเปคที่เยอะ อาจจะทำให้เข้าไม่ถึงกลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ได้ ที่มีเป็นจำนวนมาก ทว่าเกม Free Fire นั้น หากมาดูกันที่สเปค ความต้องการในการเล่นทั้งบน Android และ iOS เราจะพบว่าตัวเกมสามารถที่จะเล่นได้แทบจะทุกบนมือถือ ยิ่งความนิยมของประชากรไทยที่ใช้มือถือ Android เป็นหลักอยู่แล้ว และเกมที่ใช้พื้นที่ไม่มาก เพียงแค่ 700 เมกะไบต์และแรมแค่2กิกเป็นอย่างต่ำ จะเห็นได้ว่าคุณสมบัติที่ใช้ในการเล่นเกม Free Fire ประหยัดเนื้อที่ และไม่เปลืองทรัพยากรมือถือจนเกินไป จึงไม่แปลกใจที่ว่าทำไมทุกคนสามารถเล่นเกม Free Fire ได้อย่างไม่กระตุกหรือติดขัด ซึ่งนับว่าเป็นจุดเด่นหลักๆของตัวเกมเลยก็ว่าได้ ที่ให้ความสำคัญกับการเข้าถึงมือถือราคาที่เป็นมิตร และที่สำคัญในผู้เล่นที่ใช้มือถือระดับ High-End หรือสเปคแบบ gaming ก็ยังคงเลือกรับประสบการณ์ในเกมที่เหมาะกับมือถือของเขาได้ด้วยเช่นกัน แต่สิ่งที่ทำให้คนตัดสินใจที่จะเข้ามาเล่นในเกมใดเกมหนึ่งได้นั้น มันต้องมีภาพที่สวยและถูกจริตกับผู้เล่นด้วย โดยตัวเกมของ Free Fire เองนั้น ก็ดูจะทำหน้าที่ของมันได้ดีเป็นอย่างมาก มีหนึ่งเรื่องที่พวกเราควรจะต้องยอมรับกันก่อน ในเรื่องของ taste ความชอบ สิ่งต่างๆ ที่เราไม่ควรจะดูถูกหรือเหยียดกัน เหมือนเช่นแนวเพลงของคนชอบลูกทุ่ง เกาหลีฝรั่งญี่ปุ่น เรื่องพวกนี้เป็นความชอบ หลายๆคนอาจจะติดเรื่องของงานภาพ แต่โดยรวมแล้วนั้นต้องยอมรับเลยว่าเกม Free Fire ออกแบบโมเดล รวมถึงอาวุธปืนต่างๆ ได้ถูกใจและเข้าใจวัยรุ่นไทยที่เป็นส่วนมากได้ค่อนข้างจะดี แน่นอนใครๆก็อยากมี skin ที่เท่ที่ถูกใจตัวเองในเกมที่สามารถเล่นสนุก และเพลินกับเพื่อนๆได้ Free Fire ก็ดูจะตอบโจทย์ในข้อนี้ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว ทั้งปืนที่มีความวิบวับเรืองแสง skin ที่สุดเท่ในแบบที่พวกเขาสามารถทำได้ และตอบโจทย์insight ผู้เล่นของพวกเขาได้ดีเป็นอย่างมากครับ นอกจากงานภาพที่สวยงามในแบบฉบับของ Free Fire แล้ว สิ่งที่เป็นเหมือนกับข้อพิพาทและข้อดีไปในตัวของเกม นั่นก็คือระบบช่วยยิง เป็นอีกหนึ่งในสิ่งที่ผมได้ยินมาอย่างหนาหูเหมือนกันว่า Free Fire มีระบบล็อกเป้า แล้วอย่างเงี้ยมันจะสนุกได้อย่างไรกัน ความสงสัยนี้เองเป็นอีกข้อที่ทำให้ผมอยากจะทำคลิปนี้เพื่อทดสอบมันด้วยตัวเอง และดูว่ามันโกงขนาดไหน ถ้ามันโกงแบบนั้นจริง เกมแบบนี้มันจะสนุกได้อย่างไรกัน แต่เมื่อได้ลองเล่นด้วยตัวเองแล้วนั้น กลับพบว่าระบบช่วยยิงนั้นไม่ได้มีความสามารถที่ขี้โกงเกินไปเลยแม้แต่น้อย ระบบเพียงแค่ช่วยให้ผู้เล่นยิงได้ง่ายขึ้นเท่านั้น ไม่ได้ลากตามเหมือน aimbot แต่อย่างใด สรุปสั้นๆ จากที่ผมได้ลองไปเล่นมานั้น ระบบช่วยเล่นในเกม Free Fire ดูจะเกิดมาเพื่อเอื้ออำนวยการเล่นให้สะดวก และรู้สึกยิงได้ง่ายขึ้น จึงไม่แปลกใจที่จะเป็นอีกส่วนที่บรรดาผู้เล่นจะถูกใจไม่แพ้กัน ด้วยความคล่องตัว มือใหม่ก็ยิงโดนได้ง่าย มีกำลังใจในการเล่นขึ้นเยอะ และเล่นกับเพื่อนๆ ก็คงจะสนุกไม่น้อย ทำให้ตรงจุดนี้เองดูจะเป็นอีกหนึ่งในจุดเด่น ที่ทำให้บรรดาคนเล่นตัดสินใจเข้ามาในเกมนี้ไม่น้อย และยังทำให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาได้ไม่ยากด้วยเช่นกันครับ ดังนั้นมันจึงตอบโจทย์เป็นอย่างมากว่า Free Fire เป็นเกมมือถือที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัย ต้องยอมรับเลยว่าทำให้ใครก็เล่นได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ จะเป็นผู้เล่นเก่าหรือใหม่ในเกมแนว FPS ก็ตาม เช่น ในกรณีของคุณยายที่เล่นเกม Free Fire เพราะอยากเล่นกับหลานครับ
ในเกมบางครั้ง เขาตายยายมาชุบหนูก่อนมาชุบหนูก่อนเราชุบไม่ทันเขาก็บอกโอ้ยายอ่ะไม่มาชุบหนูเลย เราก็เข้าใจว่าเราเล่นไม่เก่ง เราก็พยายามเล่นให้เก่งอยู่แหละ ดูช่อง YouTube ช่องนั้นเขา stream อะไรอย่างเงี้ย ทางที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้เราก็ อยากเล่นให้มันเก่งขึ้น
แต่ในระดับการแข่งขัน pro player นั้น เรื่องของระบบดังกล่าวดูจะมีทั้งในกลุ่มประเทศที่ใช้และไม่ใช้ ยกตัวอย่างเช่นโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของเรา มักจะใช้ตัวช่วยเล็งควบคู่ไปกับการลากเป้าขึ้นตาม แต่ในกลุ่มประเทศโซนบราซิลหรือลาตินอเมริกานั้น พวกเขาจะเน้นการบังคับด้วยตัวเอง เราจะเห็นได้ว่าบางทีตัวช่วยยิงอาจจะไม่สำคัญขนาดนั้น ยิ่งในระดับ pro player แล้วล่ะก็ฝีมือกับเรื่องอื่นๆ ดูจะเป็นสิ่งที่ต้องให้ความสำคัญมากกว่าครับ เมื่อตัวเกมถูกออกแบบมาดีแล้ว สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยและเป็นส่วนสำคัญมากๆ นั่นก็คือการตลาดที่ดี อย่างที่เราทราบกันดีว่าผู้นำเข้าเกม Free Fire และยังถือว่าเป็น Developer ของเกม Free Fire เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Garena ค่ายแดงค่ายเดิม เป็นค่ายที่ค่อนข้างจะยอมรับเลยว่าทำการตลาดได้ถูกจุด และรู้insight ของผู้บริโภคเกมแบบเราๆดีเป็นอย่างมาก บางคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นจะโดนเลยแบบนี้ใครจะชอบ แต่อันที่จริงแล้วเราอาจจะไม่ใช่target ของเขาก็เป็นได้ และยังมีคนอีกจำนวนมาก ซึ่ง Garena เองให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับผู้เล่นในจังหวัดอื่นๆ นอกจากกรุงเทพ มีทั้งกิจกรรมต่างๆ ตามแต่ละภูมิภาค และมีอีเวนต์แทบจะทุกๆ เทศกาลทำให้ตัวเกมมีสีสัน และผู้เล่นยังคงติดอยู่กับเกมนี้ได้อย่างเหนียวแน่นไม่ไปไหน ต้องยอมรับเลยว่าจากข้อมูลที่ได้รับมานั้น หรือแม้แต่พวกเราที่เห็นได้เองจากบน YouTube ที่เพียงแค่เราเปิดเข้าไปในหมวด gaming ที่เป็นยอดนิยม คลิปส่วนใหญ่ที่ออกมาแทบจะเป็น Free Fire ทั้งสิ้น เพราะอะไรกันนะหรอ จากผลการสำรวจนั้น Free Fire เป็นเกมที่ผู้เล่นไม่ได้กระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพที่มีประชากร 8 ล้านคน เพราะผู้เล่น Free Fire นั้นส่วนมากจะเป็นผู้ที่อยู่นอกกรุงเทพ และแน่นอนขนาดประชากรนั้นมีเกือบจะ 70 ล้านคน เพื่อไม่ให้เฟ้อเกินไป เราสามารถที่จะตัดคนที่อายุเกิน 60 ออกไปได้ 14 ล้านคน แต่ก็ยังเหลือคนอีกจำนวนมาก และถึงแม้จะไม่ได้เล่นเกมทั้งหมด แต่ในจำนวนที่เหลือนั้น เป็นสัดส่วนที่มากมายกว่าในกรุงเทพที่ยังไม่ได้ตัดจำนวนออกไปเช่นกันครับ นับว่า Free Fire จับได้ถูกจุดเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องตัวเกมที่กินสเปคไม่แรงทำให้คนนอกกรุงเทพที่เม็ดเงินไม่มากในการซื้อโทรศัพท์ แต่ต้องการความบันเทิงที่สามารถเล่นเกมกับเพื่อนๆได้ง่าย แถมยังมีภาพที่สวยในระดับที่พอใจได้ ไม่แปลกใจเลยล่ะครับ ที่ตัวเกมจะเป็นขวัญใจและโด่งดังเป็นม้ามืดในไทยซะยิ่งกว่าเกม ROV ที่หลายคนคิดว่าฮิตกันที่สุด แต่ยังมี Free Fire เนี่ยแหละ ที่เป็นตัวจริงเรื่องเกมเอาตัวรอดของไทยเราครับทำให้ตัวเกมมีสถิติเมื่อปี 2019 ที่ผ่านมายอดคนดูบน YouTube อยู่ในอันดับที่ 3 ของโลก และมีคนดูสูงถึง 30,000 ล้านวิว ในสาย gaming ไม่นับ Fortnite เกมรุ่นพี่บน PC แล้วล่ะก็ Free Fire เนี่ยแหละครับ คือเกม Battle Royale บนมือถือที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลก และในแถบลาตินอเมริกาเองก็ดูจะมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับบ้านเรา และด้วยประชากรที่มากกว่าทำให้ Free Fire ยิ่งได้รับการสนับสนุนอีกมาก การันตีด้วยยอดดาวน์โหลดสูงถึง 450 ล้านครั้ง อีกทั้งยังเป็นเกมแนว Battle Royale มือถือที่ติดอันดับสูงที่สุดในบรรดาเกมหมวดเดียวกัน ทั้งบน App Store และ Play Store จนมียอดผู้เล่นในปี 2019 ตามข้อมูลของ Sea บริษัทแม่การีนาว่ามีผู้เล่นจากบ้านเราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และลาตินอเมริกา สูงถึง 60 ล้าน user ด้วยกัน นับเป็นจำนวนที่มหาศาลเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้เองจากข้อมูลทั้งหมดที่ตัวผมเองสงสัยและได้ลองเปิดใจดูว่าทำไมเกม Free Fire ถึงดังได้นั้น มันมีอะไรที่มากกว่านั้นอีกเพียบ เชื่อว่ามันอาจจะไม่ถูกใจหรือไม่ตรงกับความเชื่อของใครหลายคน ซึ่งตัวผมเองในตอนแรกก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ถ้าเราไม่ใช้อคติดูตามข้อเท็จจริงแล้วล่ะก็ Free Fire ก็จัดว่าเป็นอีกเกมที่เข้าใจฐานผู้เล่นของตัวเองเป็นอย่างดี และทำให้ตัวเกมเป็นเรือธงของการีนามาได้ถึงทุกวันนี้ครับ ยังมีอีกหลายเรื่องเกี่ยวกับ Free Fire ที่ผมได้ลองเปิดใจเล่น และเข้าไปสัมผัสอยากจะเอามาเล่าให้กับทุกคนได้รู้กัน แต่วันนี้เอาแค่เริ่มต้นก่อนเท่านั้น ยังมี Esports ของเกมเองที่น่าจับตามองไม่น้อยเช่นกันสำหรับใครที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ว่าทำไม Free Fire ถึงเป็นเกมเอาตัวรอดที่ดังที่สุดในไทย ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ